แอฟทักษอรใส่ชุดเดรสสีหวานถ่ายแบบนิตยสาร เรียกได้ว่าหลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงสาวสุดฮอตอย่างแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญพอแม้อายุจะเข้าเลขสี่แล้ว แต่ก็ยังสวยออร่าไม่เปลี่ยน แถมยังมีผลงานปังๆออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นผลงานการแสดง หรือผลงานการเป็นพิธีกร และพรีเซนเตอร์ก็ตาม ล่าสุดแอฟก็ได้ออกมาเผยภาพความสวยออร่าให้ได้ติดตามกันอีกครั้ง หลังถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารในลุคสาวหวาน ซึ่งลุคนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสวยมาก แหมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่สวยวันสวยคืนแบบนี้ เป็นเพราะว่ากำลังมีความรักหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีคนคุยอยู่ เอาเป็นว่าหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นที่ได้ครองหัวใจของสาวแอฟจะเป็นใครก็ต้องรอลุ้นกัน เชื่อว่าอีกไม่นานแอฟก็คงจะออกมาเปิดตัว อุ๊ย เปิดเผยแล้วว่ากำลังคุยกับใคร